สาวพัด ตัวที่สอง วอแหวน วอแหวนคือละเว้นการประพฤติชั่ว ละเว้นอบายมุขทุกสิ่งทุกอย่าง ให้ใจเราบริสุทธิ์ ละให้หมดตัวที่สามคือ ช่วยลูกชอช้าง บวช ช่วยช่วย ให้บิดามารดาปู่ย่าตายาย ได้รับอานิสงส์จากการบวชครั้งนี้ แล้วก็ช่วยเผยแผ่ศาสนา จงตั้งใจไว้มีหรือยังก็ไม่รู้เดี๋ยวหมอโดนฟาดหัว นะกระซิบกระซิบนะ ถ้าบุญกุศลที่สูงส่งบวชสักสิบพรรษา บวชให้สีการ้องไห้วิ่งโหนชายจีวรไปเลย <laughs> ตอนนี้ เดี๋ยวพอว่านิพพานปัจจโยโหตุก็ช่วยกันสาธุใจนาคขอเข้ามาคืออโหสิให้พระนาคเอาตั้งนะโมสามจบดังๆไว้ลูกถ้าเบาเดี๋ยวอุปชาดุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม กรรมใดก็แล้วแต่ ที่ข้าพเจ้า สบประมาท พลาดพลั้ง ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดี จะเป็น บิดา มารดา ปู่ย่า ตายาย ญาติสนิทมิตรสหาย ณ บัดนี้ ข้าพเจ้า ถึงเวลาแล้ว จะขออโหสิกรรม ให้ทุกท่าน ให้อโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้าด้วย ณ บัดนี้ ข้าพเจ้าขอลา นิพพานปัตตโยโหตุ
อ้าวลืมเลยดูเด็ดูหมอร้อน <laughs> ลืมลืมลืมแจงเรื่องผ้าห่อห่อตอง อานาครู้ไหม ว่าผ้าห่อตองเมื่อกี้หมอมัดไว้สามปลอกเนี่ยคืออะไร ตามบาลีกล่าวไว้ว่าเกิดแก่เจ็บตาย แต่ของสิ่งนี้ เหมือนห่อกิเลสของพระนาค ทุกวันนี้จะเข้าสู่ร่มกาสาวพัสเอาไปไม่ได้นะลูกนะ ฝากแม่ไว้แม่ รับเอาไว้นะเขาสึกมาก็ให้เขาห่อกิเลสของพระนาค เอาไว้ที่สูงสูงแต่ต่ำกว่าหิ้งพระพอครบเจ็ดวันแม่ก็แก้ผ้านี้ออกแล้วก็เอาใบตองไปลอยน้ำอ่ะมอบให้แม่ฝากแม่ไว้ก่อน ขอกราบขอบพระคุณ ท่านเจ้าภาพ บรรดาแขกผู้มีเกียรติที่เคารพ วันนี้สายน้อยเสียงแห้งซะแล้ว <laughs> หมอหมอสายเขาเสียงดี เพิ่งรวมกันครั้งแรกนะครับถ้าขาดตกบกพร่องขอกราบอภัยด้วย
ค่ะ
ขอวิงวอนคุณพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงปกปักรักษาให้บรรดาท่านเจ้าภาพที่เคารพจงมีความสุขความเจริญคาดแคล้วจากพยานอันตรายจากภัยโควิด พุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิจงมาประสิทธิเมแต่ท่านณบัดนี้ก่อนจะจากกันวันนี้หมอสายกล่าวอะไรหน่อยไหม
ค่ะต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านคณะเจ้าภาพพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายทุกๆท่านที่มานั่งชมมานั่งเชียร์เป็นกำลังใจให้กับหมอสายณัชยาและคุณพ่อหมอน้อยนะคะวันนี้พบกันเป็นงานแรกผิดพลาดประการใดต้องขอกราบประทานอภัยด้วยฝากด้วยช่วยเชียร์นะคะหมอสายณัชยาติดตามผลงานเพลงนะคะทั้งเพลงแหล่งานบุญงานบวชเพลงยิ้มได้แต่ใจเจ็บเพลงหายกันและผลงานหลายๆผลงานเพลงนะคะฝากช่วยเชียร์ให้หมอสายดังๆปังๆสักคนนะคะแม่นะ
เดี๋ยวพ่อฝากมั่ง
จ้ะ
<laughs> พระเอกเสียงเด็ดเพชรน้ำหนึ่งลูกชายผมครับเข้าไปดูด้าน YouTube เพลงผมแต่งไว้เจ็ดเพลงลง YouTube แล้วเพลงหนึ่งภาวนาแบบไทยๆสัญญารักมนารายวันที่คอยแหล่พระคุณพ่อแม่อีกหลายๆเพลงครับติดตามช่องชัยชนะเพชรน้ำหนึ่งและพระเอกเพชรน้ำหนึ่ง วันนี้ค่อยๆกระซิบนะแม่นะ วันนี้ขออวยพรให้ท่าน เป็นโรคเรื้อรังกันทุกคน <laughs> เป็นโรคเรื้อรังแห่งความรวยรวยจนรักษาไม่หายสาธุ
สาธุ
สาธุ สาธุ
ขอให้รวยๆร่ำรวยทุกๆคนนะคะสวัสดีค่ะ